มีงานวิจัยที่น่าสนใจอันนึงนะคะของ Cornell University เขาศึกษาเกี่ยวกับผู้ป่วยเบาหวานค่ะ คือให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเข้ามาทานอาหาร สอง แบบนะคะ ให้เริ่มจากไฟเบอร์ก่อนนะคะ ตามด้วยโปรตีนไขมันนะ ก็เป็นพวกไก่อบนะคะคาร์โบไฮเดรตเป็นพวกขนมปังโฮลวีตแล้วก็สุดท้ายคือน้ำส้มนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของกลูโคส แล้วก็จากนั้นเนี่ยเขาก็ให้สลับมาทานอีกแบบ คืออยากกินอะไรก็ได้ จะกินขนมปัง กินไก่ กินเอ่ออะไรอะน้ำส้มก่อนอะไรเงี้ย คือไม่ได้จำกัดลำดับการทานอาหารนะคะ พบว่ากลุ่มที่ทานอะไรก็ได้เนี่ย sugar spike เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ทานพวกไฟเบอร์ก่อนเนี่ย เขาพบว่าระดับของน้ำตาลในเลือดนะคะค่อยลดลงได้ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากการทานพวกไฟเบอร์ โปรตีนไขมัน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็กลูโคสนะคะ ซึ่งงานวิจัยเนี้ยมันก็ทดลองให้เห็นว่าการที่เราจะป้องกันตัวเองจากการเป็นเบาหวานได้เนี่ย เราต้องทานอาหารที่มีไฟเบอร์ก่อนนะคะ คือการทานอาหารที่มีประโยชน์มันดีแหละ แต่ว่า คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ไงว่ามันลำดับการทานนะมันสำคัญมากๆนะคะ อย่างจิ๊บเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าถ้าวันไหนเนี่ยเริ่มจากการทานขนมปังก่อน วันนี้แบบตามใจปาก ส่วนอีกวันหนึ่งเนี่ยที่ว่าทานน้ำผักก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทานด้วยข้าว ทานตามลำดับเลย แล้วก็ทานขนมทีหลังอะไรเงี้ย จะรู้สึกได้เลยว่าวันที่ทานขนมปังเนี่ย ตอนบ่ายๆจะมึนหัวแล้วก็ง่วงมากๆนะคะ มันมันไม่ไหวอะ่ะ เออคือทานเหมือนกันเป๊ะเลย แต่รู้สึกว่าอีกวันหนึ่งที่ทานพวกน้ำผักก่อน ข้าวแล้วขนมเนี่ยย่อยได้ดีกว่า มีพลังมากกว่า แล้วก็อีกวันหนึ่งขับถ่ายได้ดีกว่าจริงนะคะ